สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับสวยๆ ครับผมสวัสดีครับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม พี่น้องครับ โอ้ยเมื่อก่อนหลงดีใจอย่างแห้งเลยครับว่าว้ายเศร้าตกมันแล้ว ที่ไหนได้มื้อนี้ออกบักยางแห้งครับเปียกหมดเลยครับผม วันนี้ก็อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับผม อาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วทำความสะอาดให้แล้ว แต่บ่ทันเสร็จ นะครับ หญ้าก็บ่ใครกินคือเก่าเนาะปีนี้กินอยู่แต่กินบ่หลายคือเก่ากินไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิมครับ ครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้แหละครับนี่ อาการก็ปกติดีครับ เก็บง่ายสะดวก ผู้เดียวได้เลยครับปีนี้ครับผม ดูตรงขมับครับมันสิบวมปิ้งเลยครับ บวมปิ้งเลย เป็นจังไดเนาะปวดหัวตัวห่อนได้บ่เนาะ <laughs> ขออย่างเดียวครับ ขออย่างเดียว ปีนี้กินอาหารบ่ใครหมดปานใดกินอยู่แต่กินบ่ใครหมด เดี๋ยวไปหาควานเล่นจังหน่อย ครับผม มื้อนี้บ่ได้ไล่สดครับถ้าไล่ยามใดแล้วมันเบิ่งบ่ชัดครับผม คือสิสัญญาณบ่ค่อยดี วันจันทร์สวัสดีจ้า ใช่ล่ะ สวัสดีจ้าเป็นบ่ล่ะ โอ้โอ้หันมาแล้ว หันมาแล้ว ดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าใส่ โอ้ ทองคำเล่นน้ำแล้วติ อาบน้ำแล้วติ โอ้งาคือสิส่ง ออกไวแต่น้องงาเนี่ยเนาะ หึ บ่มันเหลียวเบิ่งคือจังเหย้า เรื่อยๆนะ เป็นจังไดขึ้นคล่องดีบ่ขึ้นขา
ก็ บ่ทันคล่องปานใดครับผม
บ่ทันคล่องปานใด
ครับแต่ก็พอได้อยู่ครับ
เป็นจังไดได้ฝึกเก็บของและไป
ยังเลย เดี๋ยวอาจารย์มาสิบอกให้เพิ่นหัดเก็บครับ
บ่ทันมา
มาอยู่เมื่อวานเพิ่นก็ว่าโอ้สูงขาได้แล้วเขาว่า เพิ่นก็มาเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นกลับบ้านอาลาดเลย
โอ้ คือเพิ่นสิให้เป็นทีละอย่างละอย่างไปก่อน
ครับ
ถ้าหัดพร้อมกันเดี๋ยวมันสิ
หลง
หลงหลงลืมลืม
ครับ ก็ให้ขึ้นขาคล่องก่อนฟ้าค่อย
ค่อย เป็นยังไงเสียงเริ่มมาเนี่ยเราไป
เสียงมิดซีรี
มิดซีรีเลย
ครับ
ห้อย สิเป็นตาได้เสียงบ่ล่ะคิดว่า
ได้อยู่บ่จับไปไหนก็เพียงมีเสียง
<laughs>
โอ้ยมองจักดีจักเหลี่ยมเลย
จับมองได้ครับบ่มีจักดีจักหน่อยเลย
ครับให้เป่ามือปุ๊บปุ๊บ
โอ้เป่าอยู่
ครับ
หาเอาตัวเป่านั่นแหละเดี๋ยวมันก็ออก หนังบ่ทันตึงครับ ยังบ่ทันอ้วน สีสัน ควานเล่นบอกว่าขึ้นขานี่ได้แล้ว แต่บ่ทัน 100% ได้ 98 แล้ว
ครับ
เหลือ 2%
ยังลงอยู่
ยังหลงอยู่ติ
ลงอยู่ตอนเช้ากับเมฟลง <laughs> ก็เอาไม่เอาจนได้ค่า
เออ ธรรมดาเนาะเขานอนเมฟมาจังสันตั้ง 30 กว่าปีแล้วเนาะ สิมาฝึกมือหนึ่งสองมือให้มันได้เลยมันก็เป็นไปยากคือว่าล่ะ
เพิ่นว่าให้เอาเชือกจับไปก่อน เชือกมัดไว้ทางขา
ยามนั้นก็จังดึงเอา
ครับด้านจับเชือกดึงขึ้นยกขึ้นให้ใช้เชือกไว้ก่อนเขาว่า
แม่นมันต้องจังสันละ
เดี๋ยวดูไปก็สิจำได้เนาะอาจารย์
แม่นมันแนวกำลังหัดได้บ่กี่มือเองเนาะ
ถ้าจำหัดได้บ่ฮอดมื้อนึงดอก ชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ
แม่น
ตีไปประมาณบ่ฮอดมื้อนึงดอก
รวมแล้วนะ
ครับเห็นแต่จับแต่พ่อว่าโอ้ช้างเจ้าหัดง่ายขนาดเขาว่า ตีไปแล้วนี่มื้อนึงไอ้โอ้ยหมดง่ายดีไป
<laughs>
น้ำโตนี่โอ้ยเป็นอาทิตย์ผลก็ไม่เว้นไป
แม่นแล้วเนาะ
อันนี้คือว่าหัดได้เร็วกว่าจำดีกว่า
ดีแล้วดีแล้ว ความจำดี
ครับ
แสดงว่าสมองดี
เก็บเงินนี่ดูไหมเนาะ 60 นี่
เฮ้อ
เฮ้ยดูสิ
กะคันจับมือใดแน่บ่ล่ะ
บ่จับได้ครับ
มือบ่ให้จับเลย นี่แหละมองปัญหามันมองบ่ได้บ่ให้จับมือนี่แหละมองมันหัดยาก
มันจะมือใดก็มือใดเร็ว
แม่น
โอ้ยยังไงก็ทุกคนก็บ่จับได้เด้แต่ก่อน
แรกๆจับบ่ได้คือกันล่ะติ
โยนลงก็เก็บเออใส่กว้างเลยไอ้ที่ได้ไอ้ปอตามกล้องเหรอ
เออ
อย่ามุดหัดทำไมดิเดี๋ยวจังบินปลายบินออก หัดก่อนก่อนแล้วก็ปล้องปล้องใส่ไป
มึกบ่อยู่บ่ซุมือ
มุกอยู่ไหนวะมุกยังสร้างอยู่ไหน
จักเห็นมันหักสร้างหน่อยอยู่
เดี๋ยวหัดตัวนา
ดีเยอะ
กูภาคใต้บ่เดี๋ยวภาคใต้วะมึงโอ้โห
เฮ้ย
เกิดมาเน่าเนี่ยฮะวันจันทร์ที่ก็เทียเติร์โผเนี่ย ขนมพี่มันเจียวอยู่
กินดีคัก
โอ้ยจันโอ้ย โอ้ยเงียบนี่
กินอาหารนี่บ่มีหยังเหลือเลยกินใบแห้งใบเหี่ยวกินหมด สุดยอดอีหลี สุดยอดเรื่องกิน
ช้างสามตัวเนี่ยมีตัวนี้กินดีกว่าหมู
ตั้งแต่ใดมา
ครับ
ทำแสน ทองเงิน
ครับตัวนี้กินดีกว่าหมูนี่
มาเจอทองคำนี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับกินเนี่ยเก็บเก็บกินเยอะเดียว สุดยอดเลยตัวนี้
กินดีหลาย ควันเล่นบอกว่าถึกใจขนาดเรื่องอยู่เรื่องกินนี่สุดยอดเลย
ครับกินไง
บ่มีแต่ยาจะให้กิน
ครับโอ้ยใคร ย่างไปน้ำทางเนี่ยกินเทศบาลเก็บไปน้ำทางตลอด ย่างให้ไงกินหมด
ตอนนี้นอนทุกคืนแล้วแม่นบ่นี่
เมื่อคืนมานอนครับนอนสามมือที่กันมันหายเห็นมีห้อยนอนเลย งานฝนตกเนี่ยของใครประกัน
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชินก็ลามไว้น้ำกันคู่กันนี่ล่ะติ
ฮะ
ลามไว้คู่กันจังซี่ล่ะ
เออรัดเราเนี่ยเฮ้ยเนาะ พวกโยกกันไว้ในกระตุกหัวเขาเนี่ย
เฮ้ย
นี่กระตุกหูเขาจังงั้นหรอก
รุ่นพี่เนาะ
เพราะว่ารุ่นพี่ครับคือคู่แล้วโอ้โห
รุ่นพี่เนาะ
เพิ่นยกให้เพิ่นจกหูจกเนี่ย เดี๋ยวเกิด โตช่วยว่าเราหรือจ้วงให้เนาะ
รุ่นพี่รุ่นพี่
เดี๋ยวพี่คนช่วยจะโตละจ้วเลยว่า
อ่ะไปเฮ็ดความสะอาดต่ออีกก่อนเฮ็ดบ่ทันแล้ว นี่แหละครับ ตอนนี้เริ่มได้เกาะลึกแล้วครับนี่เกาะ ลึก ยังหยอดติ้งติ้งติ้งอยู่เลยครับตรงขา เมื่อก่อนโอ้วันก่อนดีใจอย่างแรงเลยว่าโอ้พ่อพลายหายตกมันแล้วเว้ย เมื่อวานกับวันนี้โอ้โห ไหลจ้อเลยครับนี่ เกาะลึก อ้าว สวัสดีครับกันแล้ว ครับผม ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชม เข้ามาเม้น เข้ามากดติดตามนะครับ ในช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้อยู่ดีมีทรัพย์นะครับ มีทรัพย์รับโชคนะครับ ขอให้เฮงๆนะครับ รวยๆนะครับ แม้ว่าจะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ได้รับความสะดวกสบายตลอดทุกเส้นทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ชูงวงด้วย ชูงวงด้วย สวัสดีครับผม